อ่ะคุยเรื่องนี้ดีกว่า ไปดูคลิปหนึ่งมานะครับ สวัสดีคุณเพชรรัตน์นะครับผม เป็นคลิปหนึ่งมา อ่าเป็นประสบการณ์ของหมอท่านหนึ่ง เล่าย้อนหลังไปประมาณปีสอง ถ้าจำอันนี้ผมเล่าคร่าวๆนะผมดูผ่านๆนะ คือหมอท่านเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดหมอจะเริ่มเรียนผ่าศพอาจารย์ใหญ่ตอนขึ้นปีสอง แล้ววันนั้น เรื่องราวที่หมอคนนี้ได้เล่าก็คือเป็นหมอผู้ชายนะครับ สิ่งที่หมอเล่าก็คือณวันหนึ่ง มีศพอาจารย์ใหญ่สมมุติมีอยู่แล้วสิบศพนะเรียนเรียนมาบ้างแล้ว แล้วตอนนี้ก็มีศพมาเพิ่ม ประมาณแปดศพ นะครับ เขาก็เข็นเข้ามาไว้ในห้องห้องเรียน ของแพทย์นิสิตแพทย์ บอกว่า วันหนึ่งขณะที่ กำลังคือคือหมอกับเพื่อนๆเนี่ย ก็ยังไม่กลับบ้าน ก็กำลังทำงาน ทำเกี่ยวกับเรียนศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับศพอยู่ จู่ๆไฟ ก็ดับพรึบ สักพักไฟก็ติด นะครับ ผ่านไปไม่นาน ไฟค่อยๆดับทีละดวง ทีละดวง ทีละดวง สุดท้ายดับหมด และอีกแป๊บหนึ่งไฟก็เปิดขึ้นมาอีก พวกกลุ่มของนิสิตแพทย์ เท่าที่โดยประมาณจำได้น่าจะประมาณแปดคน นะครับ ก็ยืนยืนเหมือนกำลังเรียนรู้ผ่าศพอะไรกันอยู่นะ จนมืดค่ำ สามสี่ทุ่มยังไม่กลับบ้าน ก็เริ่มมองหน้ากันตอนแรกก็มีคนหนึ่งก็เริ่มพูดคุยในไฟดับครั้งแรกว่าเออ คือตอนแรกเขาก็คิดว่า เหมือนไฟไฟดับทั่วไปเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้พอมันติด สักพักดับไล่เลียงไปแต่ละดวงเนี่ย สมมุติจากข้างในห้องออกมาข้างนอกจนมาถึงที่คุณหมอพวกเนี้ยนักศึกษาแพทย์เนี่ย กำลังทำการ ผ่าศพเรียนรู้กันอยู่เนี่ย ก็ก็ทำให้รู้ว่ามันผิดปกติแล้ว เพราะไม่มีใครอยู่ไอ้ตรงจุดปิดไฟเปิดไฟตรงนั้น นะครับ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีๆมันจะไล่ปิดมาทีละดวงทีละดวง ทีละดวง แล้วก็ดับหมด แล้วก็สักพักเปิดพร้อมกัน นะครับ คุณหมอพวกนี้ก็เกิดความกลัว กลัวทันทีว่า เขาก็คิดกันนะ แต่คิด ไม่มีใครพูดเลยเลยตอนนี้เงียบกิ๊บ สุดท้ายก็มองหน้ากันว่า เรา รีบเพ่นกันเถอะ กลับเถอะ กลับกลับหอพักหรือกลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่าเพราะว่า ได้เจอเรื่องลึกลับ สยองขวัญเรื่องหลอนๆนี่ขนาดเป็นนักศึกษาหมอนะครับ ถ้าคุณนางมารเรียนแพทย์คุณพลคุณณรงค์เรียนแพทย์ จะกลัวไหมครับ สำหรับคนไม่เคยเจอผีมาก่อนไงเออ ถ้าคนเจอผีมาแล้วเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ยมันก็อ๋อใช่ไหม ผีวิญญาณ คุณนโมมีเรื่องอยากจะถามเดี๋ยวพิมพ์ถามหรือจะขึ้นมาถามได้ครับ อ่าถ้าคุณนางมารนี่ปกติเป็นคนกลัวผีไหม
ไม่ครับ เฉยๆครับ
ไม่กลัวเลยใช่ไหม เออ
ไม่กลัวครับโดนโดนผีหลอกยังลุกขึ้นด่าด้วย
เดี๋ยวฟัง อืม อ่ะฟังต่อ
ถ้าคนที่เป็นเพื่อนในบ้านฟ้าจะจะรู้เลยว่านางมารบางทีชอบไปเซลฟี่ในป่าช้าช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนบ่อยด้วย
ครับ นานยังครับ
อะไรนะครับ
ไปเซลฟี่ในป่าช้านานหรือยังครับ
บ่อยเลยครับแม้แต่ช่วงตอนนี้ก็ยังมีอยู่
มันสนุกยังไงครับ
มันไม่ได้สนุกครับแต่บางทีคนที่มามาให้เรารักษาพอเราเรียกของพวกนี้ออกอ่ะ
เออ
เราก็ต้องเอาของพวกนี้ไปส่งในป่าช้านั่นแหละ
เออ
ไปส่งเพ่นพ่านเดี๋ยวมันก็เป็นลมเพลมพัดไปแล้วโดนคนที่เขาเคราะห์ตกที่นั่งตกอะไรพวกนี้อีกก็ต้องไปส่งในป่าช้าเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อหมายถึงว่าเอาผีที่เราไปจับ ไปจับมาเนี่ยไปปล่อยในป่าช้าถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องไปปล่อยในป่าช้าไปไปไปโบกรถคุณพลแล้วก็เอาไปปล่อยที่รถคุณพลได้ไหมครับ ได้ไหมครับคุณพลฟังอยู่เปล่าคุณพล
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่
เอาจริงๆทำได้นะพี่โชค
ไม่เอาครับ
ทำได้นะ
เอาได้นะ
เอาจริงทำได้ครับ
ได้นะ
เพราะว่า
อ่าผมมียี่สิบบาททำเลยคืนนี้ได้ไหมยี่สิบบาทพอ
ส่งผีพวกเนี้ย เอาเอาจริงมันทำได้จริงเพราะว่าในมนต์ส่งผีส่งอุบาทอะไรพวกนี้เวลาเขาไปแก้อาถรรพ์พวกนี้มันจะมีบทสวดเป็นกลอนเลยนี่แหละของทางใต้เนี่ย
ใช่
อ๋อไม่ไม่คืองี้
ที่มากับรถให้ไปกับรถที่มากับเรือให้ไปกับเรือ
คือผมปรารถนาดีกับคุณพลนะครับเห็นขับรถคนเดียวเหงาเหงาอะครับผม
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่เหงาครับ
พี่พี่พี่พลช่วยขับรถผ่านหน้าบ้านผมบ่อยๆก็ได้ครับขับเวียนมาหน้าบ้านผมบ้างก็ได้
ผมไม่เคยเหงาครับ
คุณพลคุณนางมารเขาเป็นฝ่ายปราบผีนะ
มันมันมีแหละมันมีจริงพี่โชค
ผมแนะนำควรไป เยี่ยมหาบ้างนะครับผมเผื่อจะมีอะไรกลับมาให้เป็นเพื่อนยามนั่งรถขับรถ เอาไว้เตือนไง
มันมันทำได้จริงพี่โชคมันบทส่งจริงเป็นบทบทสวดสำหรับส่งพวกเนี้ยมากับรถเขาก็ให้ไปกับรถมากับเรือให้ไปกับเรือมาทางบกให้ไปทางบกมาทางน้ำไปทางน้ำเขาส่งกันอย่างนั้นอยู่เพราะบางที
ฮะ อืมประประมาณว่ามาทางไหนไปทางนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณคุณน้ำโมจะถามเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะเรื่องของผมยังเล่าไม่จบนะอีกนิดนึงอันนี้อันนี้คุยแทรกก่อน
บางทีเวลารถผ่านบางทีมันก็ไปถนน คุณนโมครับ เดี๋ยวค่อยคุยความจริงให้ฟัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเรื่องผมยังไม่จบ หลังจากนั้นเฮลโลมาริอุสหลังจากนั้น หมอทั้งแปดคน ก็ จะรีบกลับไปพักแต่ว่า กระเป๋า สัมภาระ วางไว้ท้ายห้อง
เวลาเข้ามาเฮาก็ยื่นนี่แหละใบนี่ก็ใบทานทานของเฮา
จะต้องเดินเข้าไปผ่านศพอาจารย์ใหญ่เต็มเลยนะครับ ทุกคนแปดคนก็มองหน้ากันและเกิดความกลัว แต่ก็เกาะกลุ่มเดินกันเข้าไปเพราะมันต้องไปเอาพวกหนังสือกระป๋องกระเป๋าอะไรต่ออะไร และพวกเขาก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์ที่ จะมีวิญญาณมาเปิดปิดไฟเล่นอันอันนี้แค่ อย่างนี้คือถ้าเจอมากกว่านี้ผมว่ากลุ่มหมอนี่อาจจะช็อกซีนีมาหรือเปล่า นะครับ ก็ปรากฏว่าพวกเขาพวกหมอแปดคนนี้ก็เดินเข้าไป ที่ท้ายห้องแล้วก็รีบเดินกันออกมาแล้วก็ลงมาชั้นล่าง พอลงมาชั้นล่างยังไม่จบเพียงเท่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประตูลูกกรงข้างล่างมันล็อกครับผม มันปิดล็อกอยู่ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เอา
นะครับก็เลยต้องตะโกนเรียกรอปภยามที่เฝ้าคณะแพทย์
<chuckles>
ตึกผ่าศพ ตะโกนเรียกนานเลยกว่าจะมาเปิดได้อาจจะนั่งหลับเดาเดาเขาไม่ได้บอก <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรปภ หรือว่าอย่างนี้บางครั้งเป็นอย่างนี้คนที่ดูตึกเนี่ยล็อกกุญแจแล้วอาจกลับบ้านไปแล้วเข้าใจนะคิดว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ข้างบน แล้วตอนนี้คนที่เฝ้าอยู่เนี่ยไม่มีกุญแจไงเข้าใจนะ ก็จะต้องโทรติดต่อไอ้สมมติสมมติคุณคนคนที่เฝ้าอย่างนี้ชื่อชื่อลุงพลก็ได้ลุงพล ขับรถส่งของอยู่ ลุงเอากุญแจห้องผ่าศพตึกผ่าศพกลับมาด้วยกว่าจะมาก็นานนะครับ นะครับ ก็หลังจากนั้นก็รอกัน นานเลยหลายหลายนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเปล่าไม่รู้นะ กว่าจะได้ออกมา ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ คุณหมอนักศึกษาแพทย์แปดคนได้ ได้เจอ หลังจากนั้นพวกเขาก็เลย ไม่ไม่อยู่กันดึกมากแต่หมอหมอท่านนี้ก็มองโลกสร้างสรรค์นะบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์ใหญ่ที่มาใหม่เนี่ย เหมือนเป็นห่วงสุขภาพว่ามืดแล้ว ทำไมยังไม่กลับไปพักผ่อนไปนอนอีก แต่ผมว่าไม่ใช่ประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะถามคุณนางมาและคุณพลและทุกคนว่าที่ไฟเนี่ยคือมีมีศพอาจารย์ใหญ่มาเพิ่มประมาณแปดศพนะเดิมมีอยู่แล้วเป็นสิบ แล้วอยู่ดีๆก็มีการไฟเปิดเองปิดเองหลายรอบหลายครั้งแล้วก็ไล่ปิดมาทีละดวงเนี่ย คิดว่าเกิดเพราะอะไรครับคุณนางมารอันนี้เขาห่วงใยนิสิตแพทย์หรือเปล่าครับ จะรีบไล่กลับบ้านไหม
เปล่าครับไม่ได้ห่วงใยนิติเวชครับมันมันห่วงใยโรงพยาบาลครับมันกลัวโรงพยาบาลเปลืองค่าไฟ
<laughs> แล้วคุณพลล่ะครับคิดว่า พวกวิญญาณมาทำอย่างนี้ทำไม
เขาอยากแสดงอิทธิฤทธิ์หรือเปล่าครับ
อืมคุณจัมโบ้บอกว่าช่างไฟเขามาเช็คไฟหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับเพราะว่า ในอาคารนั้นเป็นนิสิตแพทย์แล้วมันไม่มีคนนอกจากกลุ่มนักศึกษา
เราต้องใส่กัน
อะไรนะ สำหรับผมนะ ผมมองเป็นประเด็นนี้นะครับมองว่า คืออาจารย์ใหญ่เนี่ย ก่อนตายเขาก็เป็นคนน่ะใช่ไหม ตอนนี้เขามีพลังงาน เป็นดวงจิตวิญญาณ ผมมองว่าเขาคงจะมาทักทาย นะครับ คงมาล้อเล่นเนี่ย ล้อเล่น ประมาณอาจารย์ใหญ่อาจจะมีนิสัยแบบ เห็นนักศึกษาน่ารักประมาณนี้ น่าจะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงคุณนโมบอกมาหยอกเอาน่าน่าจะใช่ประมาณนั้นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเป็นการเหมือนบอกให้คุณหมอได้รู้ไงว่า มันมีอยู่จริงนะวิญญาณเนี่ย จะได้ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นแล้วก็จะได้ ทำบุญกุศล ผมว่าคนที่ไม่เคยเจอผีเลยนะ แล้วเกิดวันหนึ่งคุณได้เจอขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคุณโชคดีนะ ทำใจรับให้ได้แล้วกัน เพราะว่าอะไรพอหลังเจอจุ๊บเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจอเจอจุ๊บหลังจากเจอปุ๊บ สมองคุณจะเริ่มแบบเหมือนโดนต่อยมวยอ่ะตุ้มแล้วก็หัวหมึนว่าเฮ้ย โลกนี้มันอะไรวะ จากที่ไม่เคยคิดว่าผีมีจริง เฮ้ยมันอะไรมันจะสับสนวุ่นวายจริงไหมคุณนางมารครั้งแรกที่เจอผี แล้วที่ที่เห็นกับตาเลย
ใช่ครับมันจะงง
ใช่มันจะแบบ เฮ้ยมันอะไรวะมันใช่เปล่าวะมันใช่ไม่ใช่วะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะหลอนหลอนแล้วมันก็จะเริ่มมีความกลัวจับจิตจับใจตอนนี้ไปไหนจะเข้าห้องน้ำจะเดินไปไหนมืดๆจะจะหลอน จะเริ่มระแวง แล้วสมมุติว่าจากที่เคยเป็นคนจิตใจกล้าหาญ เดินไปที่มืดๆห้องลึกๆได้คนเดียวไม่คิดอะไร ก็จะเริ่มรู้สึกไม่ไปดีกว่า <laughs> ก็ กรณีนิสิตหมอเจออย่างเงี้ย ผมสมัยเล่นดนตรีไทยตอนเด็กๆอ่ะ โอ้เจอมาเยอะมากเลยเรื่องเปิดปิดไฟเองอะไรเอง แม้กระทั่งนอนนอนกันในห้องดนตรีไทยผมเล่นดนตรีไทยในงานศพมาสี่ปีนะครับ ตั้งแต่อายุแปดปีถึงสิบเอ็ดปี แล้วเวลาเล่นที่วัดพระงามเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ ผมเรียนอยู่ห้องดนตรีไทยเนี่ย มันจะอยู่ตรงกับศาลาจัดงานศพเลยแต่ตอนนั้นสมัยนั้นรู้สึกโชคดีอย่างว่ามันมีต้นมะขามอะต้นเบลิ่มเลยนะ ประมาณสักสี่คนโอบได้ นะครับสี่หรือสามคนโอบมันบัง บังศาลาแต่พอมองมองไป ห้องดนตรีไทยมันอยู่ชั้นสอง มันก็จะไปเห็นศาลาเหมือนกัน แต่ก็ดีอีกที่ศาลามันกว้างใหญ่ คือยาวประมาณสักผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบประมาณสักอ่าสามสิบเมตรได้ศาลากว้างใหญ่นะ ยาวสามสิบเมตรกว้างสักประมาณ อ่ายี่สิบเมตรหรือหรือยาวยาวสี่สิบเมตรนะ พอมองไปเนี่ยมันไม่เห็นจุดที่วางศพไงศพมันจะอยู่อีกฟากหนึ่ง แต่ด้านหลังประตูออกมาเนี่ยมันจะอยู่ตรง ด้านข้างของ หน้าต่างห้องซ้อมดนตรีไทย ดึกดึกมืดมืดบางครั้งผมก็จะมองไปอ่ะพอมองไปมันก็ไม่ไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะว่าใบมะขงมะขามมันต้นใหญ่มันบังด้วยนะ แล้วก็มันไกลมันไกลนะ แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เคยเคยพักสมมุติเล่นดนตรีไทยแล้วครูบอกให้พักที่โรงเรียน ช่วงนอนพักเนี่ย คือแรกๆอะตอนเด็กๆอะ ก็จะไม่ค่อยกล้าพักแต่ตอนนี้พอพอเล่นดนตรีไทยมาเรื่อยๆกับงานศพเห็นศพเริ่มชิน แล้วก็พอนั่งซ้อมดนตรีไทยอยู่ในห้องดนตรีไทยมีพ่อแก่มีอะไรผมจะอบอุ่นใจอะ เวลาไหว้ท่านนะขอท่านเนี่ย บารมีบุญท่านเนี่ยปกปักคุ้มครองจากภูตผีปีศาจด้วยนะ อย่างน้อยๆก็ระลึกถึงท่านแล้วท่านก็มาคุ้มครองเนี่ยมันอบอุ่นใจนะ แล้วก็มีห้อยพระใส่ใส่สร้อยพระไว้ที่คอ มันจะมีอย่างนี้บางช่วงเนี่ยเคยนะเคยเหมือนกัน แต่แต่แรกๆเด็กๆอะยังไม่กล้านะประเภทแบบนอนในห้องดนตรีไทยคนเดียวอะไม่กล้า แต่จะมีประเภทแบบมีรุ่นพี่ที่เขาโตอะ เช่นเขาอายุสักประมาณเกือบจะบางคนก็ป หก ป ห้า แต่แต่มันจะมีบางคนน่ะ ที่ ครูไปเจอมาจากไหนไม่รู้แล้วเขาแบบอยากเป็นนักดนตรีไทยอยากเล่นเนี้ยครูก็จะทดสอบนะ แล้วก็ คือคือว่าเขาจะอายุเยอะแล้วเป็นวัยรุ่นแล้ว ก็มีพี่ๆบางคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงดนตรีไทยก็มีนะครับ หรือเป็นอะไรที่ครูแบบลูกหลานครูดนตรีไทยฝากมาเนี่ย พี่พวกเนี่ยบางครั้งอ่ะก็เออ พี่ถ้าผมจะนอนพักเนี่ยคือพี่เขาบางครั้งก็อยู่ในห้องอยู่แล้วไงเขาจะนอนนอนเฝ้าเครื่องดนตรีไทยเขาจะพักอยู่ที่นี่ไงเขาไม่มีบ้านไงเขามาจากจังหวัดอื่น มันจะมีบางคืนถ้าถ้าพูดตรงๆก็ไอ้บ้าไอ้พี่บ้า มันมันตอนแรกก็บอกนอนเป็นเพื่อนผมผมก็เห็นนอนกับผมอ่ะหมายถึงว่านอนนอนพักในห้องอะนะ พอนอนพักในห้อง เฮ้ยช่วงดึกๆเฮ้ย มันเหมือนมีอะไรมีมีเสียงมีอะไรมาปลุกผม ลืมตาดูเฮ้ย ผมเหลือผมนอนอยู่คนเดียวไอ้พี่คนนี้มันไปไหนไม่รู้ แล้วแล้วแล้วลองคิดดูว่าห้องดนตรีไทยอ่ะ จะมีเครื่องดนตรีวางอยู่โซนหนึ่ง หลังห้องแล้วพอช่วงกลางๆห้องเนี่ยกว้างอยู่ประมาณครึ่งสนามบาส อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นประมาณครึ่งของครึ่งสนามบาสนะ ก็จะเป็นที่ไว้สอนสอนเขย่าอังกะลุงดนตรีไทยนะครับประมาณนี้ มันก็จะโล่งๆอ่ะ อะไรที่มันโล่งๆเนี่ยมันจะน่ากลัวมันจะวังเวงนะครับประมาณนี้ ตอนนี้ พอตื่นมาดึกๆก็ก็กลัวนะเอาละสินอนคนเดียวตอนนี้ทำไงอ่ะแม้เป็นห้องดนตรีไทยก็ตามเพราะตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่นะครับและผมก็มีบางครั้งนอนๆเฮ้ย มันมีเสียงมันเดินรอบๆอ่ะใกล้ๆอ่ะเสียงเท้าคนอ่ะเดินกับพื้นไม้ชั้นสองอ่ะห้องดนตรีไทยอ่ะ ก็นึกในใจ แต่แต่แต่พยายามทำใจดีสู้ผีสู้วิญญาณนะว่า คงเป็นครูดนตรีไทย ไม่ก็พ่อปู่พ่อแก่นะ หรือบางคราวก็นึกถึงไอ้นี่เจ้าที่เจ้าทาง หรือพวกนางไม้เพราะว่า อาคารเนี่ยมันจะเป็นอาคารไม้อะครับแล้วก็ ตรงเสาเนี่ยก็จะเห็นครูซื้อพงพวงมาลงมาลัยมา มาไหว้มาวางอะไรก็มีนะ ส่วนผมในในตอนเป็นเด็กๆเนี่ยพอผมเริ่มสัมผัสอะไรพวกเนี้ย ผมก็จะเอาดอกไม้เอาพวงมาลัยมาถวายแล้วก็จะบอกกล่าวว่าเออผมเป็นนักดนตรีไทยนะ ยังไงก็อย่ามาหลอกผมนะครับ แต่แต่เคยมีนะเคยเคยเห็นนะเคยมีนอนนอนอยู่ เป็นเป็นขามองขึ้นไปเป็นผู้ชายนะ ก็ก็เดาว่าน่าจะเป็นครูดนตรีไทยนะครับ หรือจะเป็นนักดนตรีไทยที่เคยรู้จักครู หรือเคยเล่นอยู่ที่นี่หรือสิงสถิตอยู่ที่นี่แล้วเขาก็จิตผูกพัน นะอันอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เจอเคยเจอ วิญญาณในห้องดนตรีไทยนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่จะเล่าให้ฟังคือบางครั้งนอนกับเพื่อนหลายคน กับรุ่นพี่ ผมบางบางนั้นบางช่วงก็อาจจะแบบเริ่มโตแล้วสักประมาณเล่นดนตรีไทยไปได้ประมาณ สองสาม ปี เวลาที่เล่นงานเสร็จดึกจบดึกไม่กลับบ้านก็จะนอนกันในห้อง มีแล้วก็ช่วงซ้อมหนักเช่นจะไปออกรายการช่องห้าผมเคยเล่นดนตรีไทยออกช่องห้าสองครั้งตอนเด็กๆมันชื่อรายการดนตรีไทยปริทัศน์นะครับใครเกิดทันมั่ง ก็ ก็จะต้องพักที่โรงเรียนในบางช่วงที่พักที่โรงเรียนนานๆหลายคืน มีนอนนอนเอ๊ะ ความรู้สึกผมเคยโดนนะ เฮ้ย ขาโดนจับลาก แขนโดนจับลากแล้วตัวผมก็ค่อยๆไหลถลายไปกับพื้นน่ะนะ ตอนก็ก็คือง่วงแล้วเพลีย ก็เราก็แบบขี้เซางัวเงียก็ขี้เกียจสนใจ ก็จะมองว่าพี่แกล้งรุ่นพี่แกล้ง ก็จะพูดเอ้ยมาแกล้งทำไมแต่แต่ตาไม่ลืมอ่ะมันง่วงมากนะมืดมากแล้วดึกแล้ว ปรากฏก็โดนลากไปจนถึงหน้าห้องดนตรีไทย อ่าจะบอกอย่างนี้ว่ามันไกลนะเป็นสิบเมตรได้เลยนะหรือกว่านะ โดยโดยประมาณนะ ก็พอสักพักหนึ่งเอาสิตอนนี้เฮ้ย พอมันถึงข้างนอกปุ๊บก็เริ่มอ้าวนี่โดนลากออกมานี่มา พอลืมตาดู ก็เตรียมว่าจะว่าไงว่าใครมาลากก็เตรียมจะต่อว่า ลืมตาดูปุ๊บ มันไม่มีใคร แล้ว ผมก็นึกถึงพี่คนที่เขาชอบแกล้งอ่ะเขาชอบชอบแกล้งเด็กๆอ่ะผมก็เป็นเด็กๆในวงเนี้ยนะ คือถ้าเกิดเราเรียบร้อยแล้วบางคนก็เออมันน่ารักแกล้งแล้วสนุกอะไรเงี้ยนะครับก็หยอกล้อกันตามประสาเด็กๆแล้วก็รุ่นพี่เงี้ยพี่บางคนก็ก็อย่างที่บอกมีบางคนเขาก็อายุมากกว่า นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมใกล้จบแล้วคุณนโมรอแป๊บนึง พอพอพอมองไม่เห็นใครเอาสิ ผมก็มองถึงไอ้คนที่ชอบแกล้งเนี่ย เฮ้ย ยังนอนอยู่ในห้องอยู่เลย นะครับ นั้นสรุปว่าอ้าว แล้วไอ้ที่ผมโดนลากออกมาเนี่ย โดนผีลากออกมานะแต่ผีผีตนนี้ บางครั้งก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบวิญญาณครูหรือวิญญาณใครแกล้งหรือพ่อปู่พ่อแก่แต่มันนึกเอ๊ะพ่อปู่จะมาหยอกล้อเด็กๆแบบผมเป็นนักดนตรีไทยเหรออ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นคำถามหนึ่งเคยเคยเคยจุดธูปแล้วเคยยกมือถามท่านว่าพ่อปู่มามาแกล้งผมหรือครับอะไรเงี้ยนะก็ก็เคยถามท่าน ก็แล้วไม่ใช่ว่าผมโดนลากอยู่คนเดียวนะ มีมีบางคืน สลับคนก็มีเป็นเพื่อนบ้าง เป็นไอ้รุ่นพี่ที่อายุเยอะๆตัวใหญ่บ้างโดนลากออกไปบ้าง พอมันก็ก็เหมือนกันนะพอตื่นมาเฮ้ยใครมาแกล้งว่าไม่ให้มันนอนข้างนอกห้องอะไรเงี้ยนะ ก็จะบอกไม่ไม่มีใครแกล้งแล้วบางครั้งประตูนะที่ปิดนะมันเปิดเองก็มีนะ ประตูเปิดเองก็มีนะครับผมแล้วก็ ดึกดึกดื่นดื่นบางครั้งก็หน้าต่าง ปึงปังประตูแง้มเองนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเจอเจอค่อนข้างบ่อยอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะคุณนโมครับ